สวัสดีทุกท่านครับผม พ้อกันอีกแล้วคือเก่าครับผมกับช่องม่วนไง่กรุ๊บ วันนี้พามา เบิ่งนกตัวเมียสองกุ๊กครับผม แม่ป่า ผมจะเอาไปใส่กับยอดเสน่ห์นะครับ ตัวนี้แม่ป่า สองกุ๊ก โอ้ย เกาะหยังกัน เอ้ย ไข่ล่มนะครับผม ไข่ล่มนะ สองใบละ ชัดเจน ใช่ละ เห็นบ่ เห็นไข่ล่มบ่ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งครับผม นั่นๆ ไข่บ่มีเชื้อเด้นั่นครับ เปิดฝาเห็นสองหน่วย เห็นบ่ล่ะกล้อง กล้องเห็นบ่กล้อง เห็นบ่วะนี่ นั่นนะครับผม ไข่เห็นบ่น่ะ ไข่ เอา ผ้ากะบัง สองหน่วยนะครับ อีกหน่วยหนึ่งมันบัง บังก้อนขี้ก้อนหยังมัน ผมจะเอาไปใส่กับยอดเสน่ห์ครับผม จะทำการ เขาเอิ้นอิหยังวะ เทียบกันก่อน เอิ้นเทียบบ่ เดี๋ยวเทียบก่อนครับ อันนี้ฝั่งนี้ยังเห็นชัด นี่ สองใบครับผม สองใบ แม่ป่าสองกุ๊ก จะมาใส่กับยอดเสน่ห์ครับผม ยอดเสน่ห์ เดี๋ยวจะเทียบก่อนนะ ลองมือก่อน คู่รัดเลยเพิ่น คู่รัด นกนี่มันรู้เด้ ว่าตัวใดตัวเมียตัวผู้ ตัวใดตัวผู้ตัวเมียเนาะ เทียบไว้นี่ละ ไอ้ล่ะ ยอมบ่ ยอมบ่ยอม ใส่ขน ใส่ขนปั๊บ เทียบกันก่อนครับผม ฝั่งนี้ปิดนี่ฝั่งนี้ปิด ฝั่งนี้ปิดไม่เห็นนกตัวอื่น สองตัวนี้ก็จะอยู่ใกล้กันตลอดมา เทียบจากอาทิตย์หนึ่งนี่ละเดี๋ยวก็เอาเข้า ยอดเสน่ห์ครับ ยังไม่มีผลงานแต่ว่าจะเอาลูกไปก่อนช่วงนี้ไทยขน เอาลูกไปก่อนเดี๋ยวมีผลงาน เดี๋ยวจะเฮ็ดเอาลูกว่าท่านครับผม ต้องเอาลูกก่อน ผสมลดลงมาอีกครับเหลือประมาณ25 15นี่แหละ ใส่แม่ปลาอีก มาลองเบิ่ง ว่าจะออกมาแบบใดอะ นั่งเทียบ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เทียบจากอาทิตย์ก็จะเข้ากรงใหญ่ครับ แต่ต้องเบิ่งก่อนว่ามันจะตีกันบ่อีกละย่านเอาเข้าไปย่านตีกัน ย่านมันยอดเสน่ห์ตีอ่ะ ตัวเมียยังอาการยังบ่ทันได้ ยอมปานใด เดี๋ยวอยู่นำกันคู่มือคู่มือก็สิ ชินนะผมว่า ทับไปก่อนครับผมทับเอาลูกก่อน <laughs> แต่ว่ายังบ่ทันได้เก่งเลยนกตัวยังบ่ทันได้เก่งเลยก็ทับลูกก่อน เรื่องผลงานหาที่หลังครับ ผลงานหากันได้ เดี๋ยวพอมีผลงานแล้วบ่มีลูก เดี๋ยวจะได้ บ่ทันการต้องเอาเก็บลูกก่อนจึงสิได้แบ่งพี่แบ่งน้องกันไปเล่น ใส่แม่ปลาใส่แม่ปลาผมจะเอาสัก2ชุด ลองมึงก่อนเอาสัก2ชุด เอาสักชุด2ชุดนี่แหละ หรืออาจจะเอาแค่ชุดเดียว เอาแค่ชุดเดียวชุดหน้าก็จะไปหา สายดีๆมาอย่างหน่อย อ่ะโอเคครับผมพี่น้องก็ติดตามครับ ว่ายอดเสน่ห์สิได้ลูกบ่ครับผม